สวัสดีฮะวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันหยุดสงกรานต์นะครับ วันนี้เราก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะหลังจากที่เราได้อ่านหนังสือติวสอบแล้วนะ เราก็ไม่มีอะไรทำก็มาหาที่ถ่ายรูปเล่น เบื่อเบื่อเหงาเหงาคลายเครียดให้ตัวเองนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บนสะพานลอย หน้าโรงเรียนบำรุงศิษย์อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งโรงเรียนเนี่ยก็เป็นโรงเรียนเก่าเป็นโรงเรียนแรกที่เรามาอยู่สัตหีบแล้วได้เรียนนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้ location คือจริงๆอะที่มิ่งมาถ่ายตรงเนี้ยคือ มิ่งอะอยากจะมาถ่าย location ตรงนี้ตั้งนานแล้วแหละเพราะว่าเราไม่เคยเห็นมุมมองข้างบน คือบนสะพานลอยอะเอาง่ายๆคือถ้าเกิดตั้งแต่เรียนจบมาตั้งแต่เด็กอะไม่เคยขึ้นสะพานลอยอีกเลย ซึ่งเนี่ยในรอบ ประมาณ10กว่าปีได้อะที่ขึ้นมาสะพานลอยอะก็รู้สึกว้าวเหมือนกันนะ ก็คือแบบเป็นแบบแปลกตาแปลกใจมากตอนเนี้ย ทางนี้นะก็จะไประยองนะทางเนี้ยไปเส้นเนี้ยทางสุขุมวิทเนี่ย ส่วนฝั่งนี้ก็จะไปพัทยา นะฮะ ก็ ผมว่าผมอ่ะคิดถูกมากเลยที่เลือก location นี้เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันรู้สึก ย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กนะฮะ นี่ยังไม่อยากคิดนะ ถ้าเกิดเป็นวันไหลของสัตหีบเนี่ยรถจะเยอะแค่ไหนแล้วบนสะพานเนี่ย มันจะสวยแค่ไหน เราก็ได้ที่ถ่ายรูปแต่ไม่รู้ว่ารูปจะออกมาสวยหรือเปล่า เพราะว่าเราถ่ายไม่ค่อยเป็น เราวัดแสงไม่ค่อยเก่ง ก็เดี๋ยวเราขอตัวไปถ่ายรูปก่อนครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าครั้งหน้ามิ่งจะไปถ่ายรูปที่ไหน ถ้าเกิดใครอยากจะสปอนเซอร์ หรือว่าอยากจะให้มิ่งไปถ่ายรูปอ่ะ ก็ทักมิ่งมาได้นะแหมทำเหมือนถ่ายรูปเก่งถ่ายวิดีโอเก่งเลยนะ แต่ยินดีถ้าเกิดมีคนจ้างมาก็คือเราจะได้ประสบการณ์ใหม่ ๆ ที่เพิ่มมากขึ้น ก็คือปกติแล้วอ่ะเราถ่ายแต่อยู่ในป่าในเขาไง เราไม่เคยมีโอกาสได้ถ่าย ข้างนอกนะ อยู่แต่กับสัตว์ป่าอยู่แต่กับภูเขาอยู่กับอะไรพวกเนี้ย ผมก็อยากลองหาประสบการณ์ใหม่ ๆ ดูบ้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไว้เรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมิ่งขอตัวไปถ่ายรูปก่อน บาย